ยูน่าถามมามาว่าอันนี้อะไรใช่ไหมคะ อันนี้ยางมัดผม แต่ขาดแล้ว
เอาอันอื่น
อ๋อเอาอันอื่น
เอาอันอื่นนู้น
อ๋อเอาอันอื่นนู้นและอันนี้ทำยังไงคะอันนี้ต้องทำยังไง
เอาอันอื่น
ไม่แล้วอันนี้ต้องเอาไปทำอะไรกินไหมกินได้ไหมคะ
ไม่ได
ยูน่าเจอแล้วกินได้ไหม
้ จอ
เจอมาแล้วกินได้ไหม
ไม่ได
กินแล้วเป็นไงคะ
้ ติดต่อ
ไหนมองหมาม้าดิมองหมา
ติดต่อ
อ๋อติดคอติดคอยังไงหรอ โอ้ติดคออย่างนี้แล้วอันนี้ต้องเอาไปทำไงเอาไปทิ้งใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
จะได
เออแล้วยูน่าเอามาให้หมาม้าทิ้งนะเอามาขอบคุณค่ะ
้
ขอบคุณค่ะ <laughs> เก่ง